มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อากาศอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และวันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำของเดือนสี่ เป็นวันพระวันศีล เชิญญาติโยมไปทำบุญสมาทานศีล ตามสติกำลังของตน วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นสืบเนื่องจากเมื่อวานได้กล่าวไปพูดถึง กามคุณทั้งห้า <coughs> รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นกามนะ ตัวกามที่แท้จริงก็คือการดำริในการที่จะเสพ เสพวัตถุหรือเสพกาม อันนั้นแหละตัวกามของของแท้จริงนะ แต่ตัวกามของโลกก็คือกามคุณห้า คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่เป็นกามคุณของโลก มันจะมีของมันอยู่อย่างนี้นะ <coughs> วันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นที่ คนทั้งหลาย นะพระองค์ทรงตรัสว่ายืนยันกับคำพูดของพราหมณ์ว่า คนทั้งหลายนั้นพูดเท็จ คือพูดเท็จคือพูดไม่จริงอ่ะ พูดไม่จริงเพราะกามนะวันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นนี้ <coughs> ว่าทำไม เมื่อมีกามแล้วทำไมพูดเท็จ เออนะ โยมก็สังเกตดูนะในเรื่องนี้จากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่ง มี พราหมณ์ ผู้เป็นวินิจฉัยคดีเรียกว่าปุโรหิตนะ ได้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันนั่งใน ที่วินิจฉัยอรรถคดีนั่นแหละ ได้เห็นพวกกษัตริย์ มหาศาลบ้าง พวกพราหมณ์มหาศาลบ้าง พวกคฤหบดีมหาศาลบ้าง ซึ่งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก มีทองและเงินเพียงพอ มีอุปกรณ์ในการหาทรัพย์มากมาย มีข้าวเปลือก มีหลักทรัพย์อยู่มากมาย ทำการกล่าวเท็จ ทั้งทั้งรู้ ทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ เพราะกามเป็นเหตุ เพราะกามเป็นต้นเหตุ เพราะกามเป็นเครื่อง <coughs> ทำให้พูดออกมา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความคิดได้เกิดขึ้นแก่หม่อมฉันว่า บัดนี้พอแล้วในการวินิจฉัยอรรถคดี บัดนี้ภัทรมุข วิทูดภะจักปรากฏตัวในการวินิจฉัยอรรถคดีสืบไปนะ เจ้าวิทูดภะเขาเก่งในเรื่องของ การวินิจฉัยนะ พระองค์ก็ทรงได้ตรัสตอบกับพราหมณ์ กับ พระราชานั้นว่ามหาราชข้อนั้นเป็นอย่างนั้นมหาราชข้อนั้นเป็นอย่างนั้น มหาราชคือข้อที่พวกกษัตริย์มหาศาลบ้างพราหมณ์มหาศาลบ้าง คือหบดีมหาศาลบ้างซึ่งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีทองและเงินเพียงพอมีอุปกรณ์หาทรัพย์มากมายมีข้าวเปลือกหลักทรัพย์อยู่มากมาย ทำการกล่าวเท็จทั้งรู้ว่า ทั้งที่รู้ว่าเป็นเท็จเพราะกามเป็นต้นเหตุ เพราะกามเป็นเครื่องทำให้พูดออกมาการทำเช่นนี้ของคนเหล่านั้น จักเป็นไปเพื่อความทุกข์ อันไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนาน ครั้นตัดดังนี้แล้วได้ตัดต่อไปซึ่งร้อยกองว่า ผู้ยอมติดอยู่ในการบริโภคกามพัวพันเมาหมกอยู่ในกามทั้งหลาย ย่อมไม่รู้สึกความหลวมตัวของตัว ดังมัตสยาชาติพัดเข้าสู่เครื่องดักฉะนั้น ความเดือดร้อนย่อมมีแก่เขาในภายหลังเพราะว่าผลที่เขาสร้างไว้เป็นความชั่วดังนี้เลย นี่แหละกามโยม <coughs> เมื่อเราหลงไปติดเขาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมันติดเขาแล้วเนี่ยมันเข้าไปสู่เครื่องดัก เครื่องดักที่ส่งผมมาเหมือนเครื่องดักของนายพราน ดักเนื้อดักปลา ดักสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ เมื่อเข้าไปติดแล้วมันยากที่จะออกมานะ ก็ติดอยู่ตรงนั้นเลยอย่างเงี้ย <coughs> โยมก็สังเกตดูพระองค์ก็ทรงตรัสว่า <coughs> เนี่ยพระราชาก็ดีปุโรหิตก็ดีอำมาตย์ก็ดีผู้ที่ มีเงินมากมายเนี่ย แต่แกทำไมบางทีก็กล่าวเท็จอยู่พูดไม่จริงทั้งๆที่ ข้าวของมากมายก็ยังพูดเท็จนะ นี่แหละพุทธเจ้าทรงตรัสเนี่ยเพราะกามเป็นเหตุนั่นแหละ แล้วก็กามนี้พระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่ากามนี้เป็นอิทธิพลของมาร มารเนี่ย ดักไว้เลยว่าคนทั้งหลายติดอยู่ในกามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่แหละ เป็นอาณาจักรของมารแล้วก็เป็นเหตุทำให้ผิดศีลผิดธรรม ถ้าคนไม่ได้ศึกษา อย่างถูกต้องเนี่ยก็จะติดบ่วงมาร บ่วงมารก็คือนี่แหละการปฏิบัติผิด นะปฏิบัติผิดใน ในเพื่อนด้วยกันในสัตว์ด้วยกัน หญิงก็ปฏิบัติผิดต่อหญิงชายก็ปฏิบัติผิดต่อชายทั้งๆที่ ก็รู้ว่ามันไม่ถูกก็ยังปฏิบัติอันเนี้ยคดีที่เรียกว่าประพฤติผิดศีลข้อที่ที่ ที่สามอย่างเงี้ย นะพระองค์ก็ทรงบัญญัติว่าเนี่ยคนถ้ามีกามแล้วเนี่ยพูดไม่จริง โยมก็สังเกตดูคนที่เขา ไปมีชู้มีอะไรต่างๆก็ไม่พูดจริงหรอกพูดโกหกทั้งหมด นะ นั้นพระเจ้าทรงตรัสว่ากามนี้แหละเป็นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท ถ้ากามนี้ไม่มาถูกต้องตามเหตุตามปัจจัย ถึงแม้จะถูกต้องตามเหตุตามปัจจัยก็ตาม กามนี้ก็เป็นของร้อนไม่ใช่เป็นของเย็น กามคุณห้านะโยม รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไปจนถึงธรรมารมณ์มันเป็นของร้อน ใครไปถูกต้องเข้าก็เหมือนถูกไฟลนอยู่ตลอดอ่ะ หรืออีกอันพระองค์ทรงตรัสเป็นเหมือนขื่อคา เป็นเหมือนหลุมฐานเพลิง นะเป็นเหมือนของที่ยืมเขามากามเนี่ย นะ เป็นเหมือน ไอ้ศาลาพักร้อนในหนทางสามแพร่งหรือสี่แพร่ง เป็นเหมือนท่าน้ำกามเนี่ยคงเปรียบอย่างเงี้ย ก็เป็นเหมือนต้นไม้ป่า ผลไม้ป่าใครอยากกินก็ขึ้นกิน คนมีกามเห็นไหมฮะ งั้นกามนี้จึง เป็นเหตุของการทะเลาะ วิวาทกัน พระองค์ก็ทรงตรัสว่ากามเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นกับใครก็ตามกับพ่อกับแม่กับลูก กับสัตว์ก็มีการทะเลาะกัน พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยกามเป็นของร้อนกามไม่ได้เป็นของเย็น และกามเป็นอาณาจักรของมาร ฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อรู้แล้วรู้จักกามคุณทั้งห้าเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ย มันเป็นของร้อนพระองค์ทรงตรัสว่า ราคะคือความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยเป็นเหมือนไฟ ราคะ ราคะคือไฟนะโทสะก็คือไฟโมหะก็คือไฟมันร้อน ในกลุ่มเหล่านี้แหละแล้วเมื่อมันร้อนแล้วก็เหมือนเรา ไปติดบ่วง ติดตาข่ายติดอีโตง ติดเครื่องดักของของนายพรานน่ะที่ดักปลาดักเนื้อ เมื่อหลงเข้าไปติดแล้ว ภัยที่จะเกิดขึ้นกับ การที่เราไปติดบ่วงก็จะมี เป็นความทุกข์เป็นความตายเป็นความทรมานก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ หรือเหมือนที่เขากล่าวกัน จะเป็นของใครก็ไม่ทราบแต่แต่มาได้ได้ได้ฟังเขาพูดมาก็จำจำได้เหมือนกันเช่นเขาพูดว่า ก้นเหวลึกอย่าไปนึกว่าเหวตื้น ปากเหวลื่นอย่าคะนองทำรองผลัก ตกเหวหินปีนป่ายได้ยากนักตกเหวรักกระเสือกกระสนจนวันตายเห็นไหม เรารักเราเกิดความกำหนัดพอใจอันใดก็ดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ออกไม่ได้หรอกตกเหวตัวนี้นะถ้าไม่เห็นโทษของมัน ก็เราไปสร้าง เงื่อนไขสร้างบ่วงสร้างมัดไว้ก็เลยออกไม่ได้มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ อันเมื่อเราติดบ่วงแล้ว ออกจากบ่วงก็ยากนะ แต่ ทำยังไงเมื่อเรามีแล้วอ่ะเราจะทิ้งไปก็ไม่ได้เราก็ต้องอยู่แบบมีธรรมด้วย คือเข้าใจแล้วว่าอันนี้คือเป็นบ่วงอันนี้คือเป็นเครื่องมัดอันนี้เป็นเครื่องผูก ทำให้เราทุกข์ทำให้เราลำบากเพราะบ่วงตัวนี้ ซึ่งมีความสุขน้อยมีความทุกข์มากนะ แล้วกามก็ทะเลาะกัน ทะเลาะเพราะกามนี่เยอะเลยโยมสังเกตดูสุนัขก็ทะเลาะกันเพราะกามสัตว์ทั้งหลายก็ทะเลาะกันเพราะกาม คนก็ทะเลาะกันเพราะกามนะพระเจ้าทรงเห็นโทษเหล่านี้ก็จึงมาบอกว่าเออถ้าเรามีกามแบบถูกตามประเพณีเราก็พอใจในเรื่องกามแล้วก็เห็นโทษของมันนะ เพราะกามนี้มันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เรามีสิ่งใดแล้วก็จะพลัดพรากจากกันหรือไม่งั้นก็ต้อง ล้มหายจากกันเห็นไหมเราเข้าใจอย่างนี้ อ่ะเรามี เป็นเครื่อง อืม เรียนรู้ระยะหนึ่งและในสุดเราก็จะไม่มีอย่างเงี้ย เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะมีชีวิตอยู่อย่างมีศีลมีธรรมไม่พูดเท็จ ไม่ใช่ว่าโอ้คนร่ำรวยแล้วคงจะไม่ผิดศีลก็ไม่จริงนะพุทธเจ้ายืนยันว่า คนทั้งหลายที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องธรรมะเนี่ย ตกอยู่ในกามคุณห้าแล้วก็มักจะพูดเท็จไม่ค่อยพูดความจริง โกหกนะ เดี๋ยวก็สังเกตดูเถอะคนที่ไป ไปเล่นไม่ดีไปเล่นชู้ไปเล่นผัวเล่นเมียเล่นอะไรกันเนี่ยพูดเท็จหมดแหละไม่จริง ไม่ได้พูดความจริงนะท่านผู้เจ้ากามเนี่ยจึงเป็นเหตุทำให้พูดเท็จ แล้วก็เป็นที่มาแห่งการทะเลาะวิวาท เห็นไหมแค่ ศีลข้อที่สามเนี่ยเสียแล้วเนี่ยมันก็ตามไปถึงข้อที่สี่ อาจจะวนไปถึงข้อที่ห้าคือเมื่ออย่างนี้ก็มึนเมากินเหล้ากินยา แล้วก็วนไปหาข้อที่หนึ่งฆ่าสัตว์ก็ได้ไปลักทรัพย์ก็ได้เห็นไหมแค่ศีลข้อกาเมสุมิจฉาข้อเดียวเนี่ยก็วนไปหมดเลย นะพระเจ้าก็บอกเนี่ยเขาทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเขาเลย มีแต่เรื่องของความทุกข์มีแต่เรื่องของ ความเดือดร้อนอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องของกาม อันจริงทางโลกเนี่ยญาติโยมทั้งหลายผู้ที่บริโภคกามอยู่เนี่ยอยู่กับกามแต่เราไม่เข้าใจกาม เมื่อเราไม่เข้าใจกามเราจึงถูกกามนี่แหละ ลากไปไถไปถูไปให้คิดให้ทำให้สร้าง ให้ทำนู่นทำนี่ แต่ผลสุดพอตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลย แต่เราถูกกามตอนนั้นถูกกามบังคับให้ทำไปให้ทำนั่นทำนี่อย่างเงี้ย มีเรื่องเล่าในชาดก มีฤาษีผู้หนึ่งเนี่ย แกมีฌาน เหาะ ไปไหนก็เหาะเหาะไปป่าหิมพานต์แล้วก็เหาะมา ที่ที่วังของพระราชา พระราชาองค์หนึ่งเนี่ยเลื่อมใสฤาษีองค์นี้มากเพราะเขามีฌานเหาะไปนู่นเหาะไปนี่นะ อันนี้ก็นิมนต์ให้มาทานอาหารมาเอาอาหารที่วังทุกวัน อันนี้อยู่มาวันหนึ่งพระราชาต้องออกไปรบ ออกไปรบไล่ศัตรูซึ่งเข้ามาอยู่ที่เมืองของพระองค์ นะก็เลยให้มเหสีเนี่ยเป็นคนทำอาหารไว้ให้ ฤาษีนี้เนี่ย ทีนี้พระราชาไปถึงเจ็ดวันนะ มเหสีก็คอยดูแลอาหาร วันหนึ่ง ฤาษีนี้ก็เหาะมา เหาะมาแล้วเข้าทางหน้าต่างนะ พอดีพระมเหสีกำลังร้อนอยู่ก็ เอาผ้าคลุมกายไม่ดีนะผ้าก็หลุด ก็พูดง่ายๆก็คือโป๊นั่นแหละ ฤาษีเห็นแล้วโอ้โหฌานที่มานั้นตกลงไปเลย รับอาหารแล้วก็ ก็เหาะกลับไม่ได้เพราะว่าฌานตกไง ก็ไม่ยอมกินอาหาร ไม่ยอมอะไรเลย จนพระราชากลับมาก็เอาฤาษีทำไมสู้ผอมแล้วก็ไม่กลับไปที่เดิมนะ ฤาษีก็บอกว่าเนี่ยเรา นะ ขออย่างได้ไหมนะ ขออะไรล่ะว่าเราขอมเหสีนี่แหละ พระราชาก็เอาได้เรามีตั้งหลายคนนะมเหสีนะ ให้ได้อย่างเงี้ย แต่ก็ส่งเตรียมสอนมเหสีว่าเออจงสอนฤาษีนี้ให้รู้จักตน ฤาษีนี้กำลังถูกกาม กามเน้นพาไปหมกมุ่นลืมความดีลืมอะไรต่างๆ ฌานที่มีก็หายหมด อ้าวถ้าอย่างนั้น ขอให้เธอระวังตัวแล้วก็สอนทำเขาอย่างเงี้ย มเหสีก็ปฏิบัติตาม เมื่อพระราชามอบมเหสีให้ฤาษีแล้วฤาษีก็พาไป คราวนี้มเหสีก็บอกเอ้าเราจะไปอยู่กัน ไม่มีบ้านไม่มีเรือนไม่ได้นะท่านต้องไปขอพระราชาให้ไปสร้างบ้านเรือน แกก็เข้าไปขอพระราชาขอให้สร้างบ้านเรือน สร้างบ้านเรือนแล้วต้องสร้างกระต๊อบสร้างกระต๊อบเสร็จแล้วต้องสร้างแคร่นอนต้องตักน้ำต้องอะไรไป ฤาษีก็เหนื่อยทั้งวันเดือดร้อนทั้งวันนะ เนี่ยก็ทำให้ฤาษีนั้นทุกข์ยาก เสร็จแล้วถึงเวลาจะนอนนะ มเหสีก็เอามือจับหัวแล้วก็กดลงไปที่ตัก แล้วก็บอกว่าท่านนี่แหละถูกกามจิกหัวดึงหัว ท่านได้รับความทุกข์ยากป่านนี้แล้วยังไม่มีสติหรือ เพราะกามนี่แหละวันนี้ทั้งวันไม่ได้พักได้อยู่เลย ฤาษีนั้นสะดุ้งขึ้นมาเลย นึกขึ้นมาได้โอ้ กามนี้เมื่อ อยู่ในหัวแล้วผลักไสเราไปมองไม่เห็นความดีเลย ยากกันนั้นเลย ดีแล้วมเหสีสอนทำเรา ก็เอามเหสีไปคืนพระราชา ว่าหม่อมฉันขอโทษขออภัยคืน แล้วก็เข้าฌานนั่งสมาธิเข้าฌานเหาะกลับไปป่าหิมพานต์ไม่กลับมาเมืองอีกเลยเห็นไหม แล้วก็ทรงเล่าไว้หลายอ่านกามเนี่ย ได้เล่าพระองค์ทรงตรัสชาดกเรื่องนี้ว่ากามนี่เป็นเหมือนยาง ยางไม้ไทรยางไม้บะเดื่อ เมื่อถูกกรีดแล้วมันจะพุ่งออกนะ กามนี่ก็เหมือนกันกามคุณทั้งห้าเนี่ยเมื่อถูกกรีดถูกสัมผัสแล้วจะพุ่งออกอย่างนี้ เราระงับกามมาได้หลายร้อยชาติก็ยังมาเสียทีเห็นไหม อันนี้เนี่ยกามคุณห้านี่เป็นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทำให้เราทั้งหลายไม่เห็นโทษ ก็เลยสยบมัวเมาอยู่กับมันแต่แท้จริงมันมีโทษนะ โทษของมันคือมันเสื่อมไปมันสลายไปมันแตกไปมันหายไป และกาม ที่มันมีโทษมากกว่านั้นคือมันทำให้เราทุกข์ ทุกข์เพราะยึดถือทุกข์เพราะ มีสิ่งเหล่านี้ถึงเราจะมีสุขอยู่ด้วยกันรู้สึกจะเข้ากันได้ก็จริงแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ยังอยู่ในหัวใจก็คือ ความลึกๆที่มันยังมีอยู่คือยังไม่อิ่มไม่พอใจ มันเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้ากามนี้ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกกามนี่เป็นเหมือนมายาเป็นของหลอกลวง กามนี่เป็นเหมือนฝันนะ ไม่มีอะไรที่จริงจังกับกาม ถ้าผู้ใดก็ตามหลงเมาหมกอยู่กับกามไม่เห็นโทษของกามจะได้รับทุกข์เจียนตายเหมือนถูก เข้าไปในกรงขังที่เขาดักไว้ ในอีโต่งหรือในเครื่องดักปลาดักอะไรก็ตาม ย่อมถูกเขาฆ่ากินอย่างแน่นอน นี่พระองค์ทรงให้เห็นโทษอย่างนี้ แล้วก็ทรงแสดงต่อหมู่ภิกษุภิกษุทั้งหลายนี่แหละคือโทษนี่แหละคือภัย ของการไปหมกมุ่นอยู่ในกามคุณ ก็เลยทรงสอนในเรื่องอย่างนี้ถามว่าโยมฟังแล้วได้ประโยชน์ได้ประโยชน์โยมเพราะโยมมีชีวิตผ่านกามมาหมดแล้วเข้าใจ กามเนี่ยมีสุขน้อยมีทุกข์มาก แล้วก็กามเนี่ยเป็นต้นเหตุของการผิดศีลพูดเท็จพูดไม่จริง จับได้อยู่ก็บอกว่าไม่จริงไม่มีจะเป็นอย่างนี้ แล้วพระเจ้าก็ทรงรับรองว่าจริงๆสัตว์โลกนี้พูดเท็จเพราะกามมีเยอะ พูดจริงเนี่ยมีน้อยหรือแทบไม่มีเลย ส่วนมากคนที่มีกามคุณทั้งห้าสยบมัวเมากามคุณห้าแล้วมักพูดเท็จนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะก็ขอให้ท่านทั้งหลายศึกษาเป็นเรื่องของท่านเองนั่นแหละของญาติโยมนั่นแหละ อยู่กับกามอยู่กับ ของที่หลอกลวงอยู่นะแล้วก็เห็นโทษของมันด้วย มันจะดีแค่ไหนในที่สุดมันจะเสื่อมไป จะรักแค่ไหนสักวันหนึ่งมันจะมีการเกลียดนะนะ แต่ขณะที่เรามีอยู่ก็ดูแลกันไปด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัจจัย และชักชวนกันนั่งสมาธิชักชวนกันสมาทานศีล ท่านทั้งหลายก็จะอยู่มีกามด้วยแล้วก็ได้สุขไปนานนะ เราก็จะไม่อาฆาตเคียดแค้นต่อกันไม่ใช่ว่าโอ้ นะมัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาจะเป็นใหญ่ ไม่มีใครเป็นใหญ่หรอก กามคุณห้านี่พุทธเจ้านี่เป็นเหมือนมารเป็นเหมือนอาณาจักรของโลก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยไปจนถึง จิตที่คิดจะเสพกามนะมันเป็นของโลกอยู่แล้วพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ก็ตามไม่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ก็ตาม จิตนี้ความคิดนี้อาการอย่างนี้มันก็มีอยู่แล้วจะเกิดขึ้นมาไม่เกิดขึ้นมามันก็มีของมันอย่างนี้แหละแล้วก็ไม่มีหรอกสัตว์จะหมดไปจากโลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้ แต่พระเจ้าทรงมา เกิดขึ้นบนโลกนี้มาบอกถึงโทษถึงเหตุถึงปัจจัย แล้วเราก็อยู่กับกามอย่างมีสตินะ มิฉะนั้นเราก็จะได้รับทุกข์นะ ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยธรรม มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เราได้สร้างบ่วงมัดตัวเองไว้แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งมัน ถ้าเหตุปัจจัยสมควรทิ้งก็เอาไปตามเหตุตามปัจจัยอย่าไป เศร้าโศกเสียใจอย่าไปทะเลาะวิวาทเพราะเขาทิ้งเราหรือมีเหตุปัจจัยต้องทิ้งจากกันอย่างเงี้ย เราอยู่ด้วยกันอย่างเป็นเพื่อนอย่างเป็นผู้ที่พร้อมที่จะไป พร้อมที่จะอยู่ และอยู่ด้วยธรรมเราจะไม่ทุกข์มากนะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยธรรม ขอเจริญพร